ทัวร์ลงอีกแล้วสำหรับทีม Z2 อย่าง lazyloxy กับ BEN BIZZY ที่ได้กด Fail ขณะที่ปืน Way-G ได้ perform ในรอบ Ring of Fire เมื่อจบการ perform SUNNY DAY ถึงกับเอ่ยปากถามว่าปิดไฟทำไม ทำให้ lazyloxy กับ BEN BIZZY นั้นแสดงปฏิกิริยาสีหน้าถอดสีออกมาตามๆกัน แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย สำหรับรายการ Show Me the Money ที่ได้ออกอากาศมา สาม อี พี แล้ว เรียกได้ว่าดราม่าทุก อี พี ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ทีม Z2 อย่าง lazyloxy กับ BEN BIZZY นั้น ที่ได้กด Fail ในขณะที่ปืน Way-G นั้นได้แรปในรอบ Ring of Fire ทาง Way-G ก็ได้พูดคุยกับ พี ดี เป็นปกติ ทาง Sunny Day ก็ได้ถาม Way-G ว่ามาได้ไงวะอะไรพามา ทาง Way-G ก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมยังสนุกเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่ทำแรปอยากจะลงทุกรายการ และหลังจากนั้นก็ได้ perform ในรอบ Ring of Fire เพียงขึ้นแค่บาร์แรกเปิดหัวก็ได้สะดุดเลยทันที แต่ทางปืน Way-G นั้นยังแรปต่อไป เรียกได้ว่าไม่เสียสติวอกแวกเลย ประเด็นดราม่ามันอยู่ที่ว่า เหลือเวลาในการ perform อีกแค่ สิบ วินาที ทาง พี ดี ทีม Z2 ก็ได้กด Fail นั่นเอง หลังจากจบการ perform ประโยคแรกที่ Sunny Day ได้พูดออกมาและชี้ไปทางทีม Z2 คือกด Fail ทำไม กด Fail ทำไม ย้ำสองรอบด้วยกัน ทาง lazyloxy และ BEN BIZZY ก็ได้แสดงปฏิกิริยาสีหน้าถอดสีออกมาตามๆกัน แล้วทาง lazyloxy ก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมอยากกดดูว่าเขาจะเสียความมั่นใจหรือเปล่า เขาดูมาดมั่นตลอดเลย เห็นแค่ที่ขึ้นบาร์แรกเขาก็หลุด ยังดูมีความมั่นใจ ทาง พี ดี ทุกทีมก็ได้ชื่นชม Way-G Way-G ก็ได้พูดตอบกลับไปว่าจริง ๆ แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าตลาดวงการเพลงต้องการอะไร อย่างน้อยผมก็ได้รู้ว่าผมต้องการอะไร เขาต้องการแรปไปตลอดชีวิตเว้ย เรียกได้ว่าทัวร์ลงทีม Z2 เลยทีเดียว ชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์มากมาย และหลังจากออกอากาศไปแล้ว สาม อี พี สำหรับรายการ Show Me the Money Thailand ก็ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคอมเมนต์และเสียงวิจารณ์จากแฟนๆ ที่พุ่งเป้าหมายไปหา พี ดี ที่อายุน้อยที่สุดในรายการอย่าง Top lazyloxy ในประเด็นดราม่ามาตรฐานในการตัดสินผู้เข้าแข่งขัน ตั้งแต่ในรอบ Face to Face จนถึงรอบล่าสุด Ring of Fire ก็จะเห็นได้ว่าทีม Z2 ที่มี พี ดี อีกหนึ่งคนคือ BEN BIZZY ได้กดปุ่ม Fail ให้กับแรปเปอร์หลายคนที่ airtime ออกอากาศ ล่าสุดในวันที่ แปด กรกฎาคม lazyloxy ก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวว่า ผมเริ่มติดตาม Show Me the Money ของเกาหลีมาตั้งแต่ซีซั่นที่ สาม จนมาถึงซีซั่นล่าสุดเลย บอกตรงๆติดงอมแงม แล้วก็พอมองรูปแบบของรายการได้ว่าเป็นรายการที่ขายความดราม่าและการแข่งขันเพื่อค้นหาผู้ชนะ แต่เรื่องผู้ชนะอาจจะไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะเบื้องหลังที่แท้จริงแล้วคือการพัฒนาศิลปินฮิปฮอปที่มีคุณภาพออกมา รูปแบบรายการคือการปูทางสู่การทำเพลงการแสดงบนเวที โดยต้องผ่านเข้ารอบต่างๆ ซึ่งในความเข้าใจของผม Face to Face คือการแสดงทักษะความมั่นใจ ก่อนที่จะนำผลงานไป on beat ในรอบ Ring of Fire หลังจากนั้นในทุกๆรอบจะมีความเป็นเพลงเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นรอบ Battle ที่ฟังดูเหมือนจะให้ผู้เข้าแข่งขันได้ใช้ rhyme สู้กัน แต่แท้จริงแล้วคือการทำโชว์สั้นๆร่วมกันมากกว่า วงเล็บจะ diss กันตรงนั้นก็ได้ แต่ไม่ work หรอกเชื่อสิ รอบเพลงทีมที่แสดงความแตกต่างและความสามารถของผู้เข้าแข่งขัน ไปจนถึงรอบ Diss Battle จริง ๆ ซึ่งก็ต้องเขียนและทำการบ้านมา และอาจจะมี HYBE ในทีมช่วยสำหรับผมมองว่าเป็นการ on stage สำหรับเพลงที่เสียมากกว่า และสุดท้ายคือการทำเพลงและ performance เพื่อค้นหาผู้ชนะ ซึ่งหลังจากจบรายการผมมักเห็นศิลปินฮิปฮอปเกาหลี ทั้งในรายการและนอกรายการปล่อยเพลงออกมากันเต็มไปหมด รวมถึงผลงานเพลงจากรายการซึ่งดังมากๆขึ้น top chart streaming ของเกาหลีหลายเพลง ดังขนาดที่ว่าช่วงที่ผมบินไปเกาหลี เพลงจากรายการพวกนี้ก็เปิดตามร้านอาหาร หรือเปิดตามสถานที่ต่างๆ หรือเปิดตามที่ต่างๆ ตลอดตลอด ผมรู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่ที่รายการนี้ดำเนินมาในหลายซีซั่นฮิปฮอป culture ของเกาหลีก็ขยายตัวและถูกพัฒนาไปไกลมาก กลับมาถึงเรื่องส่วนตัวของผมบ้าง ผมรู้ตัวเองว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งหรือมีความสามารถอะไรเลย ผมหนักใจอยู่นาน ในการตัดสินใจเข้าไปเป็น พี ดี ในรายการ ด้วยฝีมือและทัศนคติที่คนอื่นมีต่อผลงานของผม แต่ผมก็ได้เห็นว่า พี ดี ของรายการของเกาหลี หลังๆก็ไม่ใช่ศิลปินซะทั้งหมด แต่ยังรวมไปถึง beatmaker โปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว พี ดี ก็คือโปรดิวเซอร์ผู้ผลิตและควบคุมผลงาน ทั้งผลงานเพลง ภาพและโชว์ทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมเลยคิดว่าผมไม่จำเป็นต้องเก่งเหนือใคร เพื่อที่จะได้เป็น พี ดี ที่ดี แต่กลับต้องเข้าใจในเพลงมีมาตรฐานที่ชัดเจน บางทีอาจจะต้องลำบากใจในการเลือกผู้เข้าแข่งขัน ในจำนวนที่จำกัด อาจต้องมองข้ามในชื่อเสียง หรืออาจจะเจอกับอุปสรรคและความผิดพลาดมากมาย ผมยังต้องทำหน้าที่อย่างซื่อตรงต่อตัวเองมันคือการเรียนรู้ และการแข่งขันในรายการของตัวผมเองเช่นกันวงเล็บขอขอบคุณเทพเบน ผู้ชายที่มีทัศนคติที่ดี และเคารพต่อการตัดสินใจของกันและกันเสมอ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย และควรให้เกียรติแรปเปอร์ทุกท่านที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนี้ด้วยสำหรับลิงก์ Show Me the Money EP สาม ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description เพื่อนๆ ไปหาชมกันได้เลย ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด subscribe ไว้เลยสำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ